ตัวดินกระแตก
โรบัสต้า นี่ เสร็จแล้ว วันนี้เราจะมาปลูกต้นข้าวเม่าหลวง หมากเม่า หมากเม่าหลวง ที่สระแก้วเขาเรียกต้นข้าวเม่า อยู่ในไร่อยู่ในไร่วันนี้อยู่ในไร่ ไม่ใช่ไร่แล้วในสวน ไร่กลับใจ ไร่มันเปลี่ยนใจมาเป็นสวนแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูต้นกาแฟอ่าเอาต้นกาแฟมาลงใหม่ กี่ต้นนะพ่อ
สามสิบ
สามสิบต้น กาแฟ อะไรนะโรบัสต้า
โรบัสต้า
โรบัสต้า เราไปดูรากมันค่ะ อุ้ย รากแตกดีดี
อีกสองต้นสงสัยจะนั่นแหละอีกสองต้นนี้ ตัวดินกระแตก
อูรากแตกรอบต้นเลยอะ
ดินแตกแล้ว
ไม่หรอก นี่ค่ะต้นเขา ต้นข้าวเม่า ต้นหมากเม่า ทุกคนรู้จักเนาะแต่เดี๋ยวจะขึ้นรูปลูก ผลของเขาให้ดู นี่ หมากเม่าหมากเม่า หมากเม่าหลวงเอาไว้ทำไวน์
เมา เมาใหญ่เมาใหญ่
ทำไวน์ทำ เรียบร้อยค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปดู กาแฟ ข้าวโพด ต้ม เอาไปดูต้นกาแฟกัน นี่ค่ะ นี่ค่ะ กาแฟ กาแฟ พันธุ์อะไรนะโรบัสต้า พันธุ์ต้นพันธุ์มาจากเชียงใหม่ เชียงใหม่ ไอ้ โรบัสต้าโรบัสต้าเชียงใหม่ สามสิบต้น นู่น เป็นแถวยาวไปนู่นเลยค่ะ แล้วก็ ฝั่ง ปิดนู่น
ต้นใหญ่นะ กีตา
ไปเก็บถั่วกัน แดดมันร้อน แดดมันร้อนต้องคุม <laughs> ไปเราไปเก็บถั่วกันดีกว่า หืมเนี่ย
ฟอหมดเลยเนี่ย
หนูไม่เอาได้ไหมฝักใหญ่ๆอ่ะเพราะว่าหนูเก็บไว้ได้ไม่นานอ่ะ
ก็ไปเลือกเอาติฝักใหญ่ๆก็เดี๋ยวอาจะเอาไปให้โรงเรียน ฟอหมดเลยเฮ้ยเสียดาย มุดเดินเอาถุงมาให้
นี่ ฝักเบลเล่นเบลเล่น อุ้ยนั่นร่วง
ยิ่งเก็บไม่ทันกินไม่ทันเลยถั่ว
อุ้ยนี่ ดูนิ้วโป้ เท่านิ้วโป้เนี่ย ไปเก็บถั่วเก็บถั่ว
ไปขายไหน
โอ้ยดูหอยมันกินดิ เนี่ย หอยกินแหว่ง แหว่งไปหมดเลย
เปื้อนขี้ดินนะ
เดี๋ยวก็ไปล้าง
เอาทำไม ไอ้ที่สวยๆนี่ไม่เอาเอาถือถุง
เสียดาย โอ้โห
เต็มแล้วเนี่ย ตะกร้า อืมต้องเอาตะกร้ามาใส่ ยังไม่หมดเลยนะเนี่ย
นี่ ยังไม่หมดเลยยังไม่ได้ซีกหนึ่งเลย
เก็บไปไหนละกะว่านี่ เยอะเลยนะเกินกิน
นู่นน่ะฝักเบ้อเร่อเลย
เกินกินแล้วข้างหลังเนี่ย เอาหิ้วไป
นี่หนักค่ะ นี่ค่ะ นี่ เดี๋ยวเอาไปเก็บก่อน เรามาคัดถั่วกัน เอาฝักสวยๆ
บอกกูทีหลังบอกเรื่องกูจะได้แต่งหน้ามา เอ้าทำอะไรหมา
เรามาตำส้มตำกินกันค่ะ
เอ้า
อาแกล้งหมา ตำส้มตำกินในสวน เนี่ยตำในป่ายาง
ลูกทุ่งลูกทุ่งโอ้โห
เอากระเด็นเส้นสั้นหมดแล้ว เนี่ยตำในป่ายาง นี่แม่ครัว แม่ครัวบอกว่าอย่าถ่ายหน้านะไม่สวย
ไม่บอกกันล่วงหน้าเนาะ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยว
ตำเยอะแค่ไหนนะถ้วยหนึ่งพอแล้ว พอละมั้งมีใครกินกับเรา
อืมใส่
มีอยู่มีอยู่
โอ้ย โอ้ยตายแล้ว หมด
วันนี้ต้องใส่ก็ไม่ตกเราทำรายการได้
หมด อุ้ย
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเรียนก็เริ่มแล้ว
อันนี้เขาเรียกตำป่าเลยเพราะว่าตำอยู่ในป่า อืม
ของแท้
ของแท้แน่นอน
อืมน่ากินน่ากิน
โคตรแซ่บเลย ไม้มะนาวหมดลูกเลยวะเปรี้ยวตายใช่ไหม <laughs> ชิมสินุช ชิมสิอะ แซ่บไหม
ซิมซิมซิมเบิงซิมเบิง
อืมพอแล้ว
เลยเลย
พอแล้วนะ
ไปอ่ะ ใส่ถ้วยใส่ถ้วย นี่
น้อยมา อร่อยตำใหม่ได้ถั่วเราเยอะแยะ
ถั่วเป็นสวน
อืมเอา
อืม น่ากินค่ะ นี่ เสร็จแล้ว แซ่บเวอร์ เดี๋ยวเราไปกินส้มตำกันค่ะ
กินถั่วนี่ก่อน
มะเขือก็มีลุงน้อย มะเขือก็มีอ่ะ จิ้มอะไร มะเขืออ่อนๆนุช
หนูไม่กินมะเขือ
เออเป็นอะไรวะ
คันฟัน ข้าว
ข้าวเนี่ย ไม่อยากกินข้าว
หิว เผ็ดดีว่ะ
พริกยังไม่หมดเลยนั่นน่ะ ใส่พริกหมดลุงน้อยกินด้วยไม่ได้
มึงจะเอาถั่วไปขายไงนุช
ไม่ขาย
อืม
พันไว้เฉย
ขายโรงเรียนตชด
อืม
แจก
กินลูกชิ้นดีกว่า อืม น้ำส้มอร่อยที่หายเลยอืมอืม โคตรอร่อยน้ำส้ม
ลูกชิ้นใหญ่
เดี๋ยวใจแปดหลอด
อืมแก่มั้ง
อืมตัวผู้แก่เอามะเขืออ่อน ให้ดูได้อยู่
ต้องต่ำ ถั่ว อาอุตส่าห์มาเข้ากล้อง
มีรายการนะโทรคุยกับเขาดิ
โทรถามเฉยๆเนี่ยแต่รู้เรื่องอยู่หาว่าฉันจะบ้าเหรอ
โทรมาคุยกับแกดิถามแกดิเขามายัง บอกเขามาทำที่สัญญายังเนาะ
เผ็ด
ยายอะเรียกคุยกับแกแกเออ
จำนวนเงิน
ทำก็ต้องโทรมาหา
ไม่เพียงพอ
ครับหมูครับหมู
โทรมาหาตรงไหนแล้วไม่มีเบอร์หนู
นี่ไง
ตัง
ไม่ใช่พูดถึงในสารเนี่ยไม่มีตังค์
จำนวนเงินของคุณไม่เพียงพอโทรไม่ได้
แปดหกหกเจ็ด
เมื่อกี้ลืมถ่ายอ่ะ เซ็ง ตักแตนทอด ตักแตนทอดตักแตนทอด
แบบแล้ว
อ๋อ มันจะติดต่อยังไงมัน
เผ็ดออกอ่อน
ได้แค่นี้แหละงั้นนะหนูอยู่ใน
มาเก็บของก่อนเผ็ด พาไปดูน้ำท่วม น้ำลงคลอง
เนี่ยใจยอดหักไม่แตกนะนี่ไง ยอดหักไม่ค่อยแตก
พ่อใหญ่เราโชว์ก้างอีกแล้ว พ่อใหญ่น้อยโชว์ก้าง
ไทยลูกอย่างสวยเลย
<coughs>
โอ้หนูเยอะแยะไป
เออเต็มเลย อันเอาไปอันนั้นยังกินไม่หมดเลย
ได้หมด
เดี๋ยวไปเจอกันที่คลองค่ะ มาถึงน้ำแล้วค่ะ
โอ้
อ้าย
เข้าไปจากที่เก่า
อุ้ย อันนี้คนแถลงข่าวเมื่อกี้นี้
อืม
บอกน้ำท่วม
น้ำท่วม
น้ำท่วม น้ำท่วม ไปดูน้ำ
น้ำวิดท่วมเครื่องเลย
<laughs> โอ้
เดี๋ยวมานอนเฝ้าเครื่องอย่างน้อย นอนดูเนี่ย มันท่วมเกือบมิดท่อแล้ว ดูแล้วมันขยับไอ้ห่ามันลงนะปล่อยแน่มันถ้าลงจริงๆปล่อยแน่
น้ำเกือบถึงเครื่องเลยค่ะทุกคน อุ้ยน้ำท่วมน้ำท่วม
ถ้าวันนี้มันขึ้นมาเท่าที่ขึ้นชุดแรกอะ
เมื่อวานมันอยู่แค่ไหนพ่อ
โอ้เมื่อวานถึงอยู่ข้างล่าง
โอ้น้ำขึ้น น้ำขึ้น น้ำขึ้นถึง ต้นตะเคียนเลยค่ะ
เมื่อวานอยู่ข้างล่าง วานมันทางนี้มันไม่มีน้ำน้ำเหลือแค่ตรงนี้ ตรงนี้เหลือแค่คอนี่ มันตรง
อู้น้ำท่วมน้ำท่วม
แม่ปักเบ็ดน้อยออดดิ
ปากเป็ดปลากระทิง
ไม่มีปลาให้ปัก
น้ำขึ้น น้ำขึ้น เยอะมาก ปกตินะคะ มันจะอยู่นู่นข้างล่าง นี่มันขึ้น มีสิทธิ์นะคะ มีสิทธิ์จะขึ้นถึงเครื่องนี้เลย เนี่ย ค่ะ ถ้ายังไงฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะคะ ฝากคำติชมไว้ได้นะคะ คอมเมนต์ด้านล่างนี้ ติชมมาได้ คุยกันได้นะคะ แล้วก็ฝากอีกเรื่องนึงก็คืออย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอครั้งต่อไป ยังไงนะคะ ก็ขอฝาก ช่องน้องใหม่ไว้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วย บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ